สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพอลลี่ชาแนลนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะอ่าถ่ายนะคะ ให้ดูใครเฮ็ดผู้นั้นได้แม่นบ่พี่แมม
แม่น
<laughs> คอยเดี๋ยวคอยจะไปจับเสียมอยู่
จับเด้อนี่เขาได้รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่กันแล้วได้นี่
นี่ แมน
มาจับเอาเด้อพอใดอยากได้
นี่นะคะ เดี๋ยวจะทำ
สาธุให้ได้รถคันใหม่ๆเร็วๆเด้อ
ทำฐาน
สาธุขอปูเอาเด้อมาเฮ็ดให้แล้วนะ
ทำฐานอ่าเอ่อ
แต่จะบวชให้ปูพร้อมทั้งดีตัวนี่
ฐานตายายนะคะให้เอ่อเอ่อทำฐานศาลตายาย
ปูได้บุญบวชพร้อม อันสร้างกับเขาผู้ใดล่ะสร้างกับเขาผู้ใดเขาแกงไปบวชนะหรือแฟนเป็นคนเฮ็ดให้
ครับแฟนเอสเอาครับ
โอเคเอา
อืม
มีจอบอีกไหมมีไหม
ถอดรองเท้า ไปช่วยทัพพูนอ่ะ
มา
เอาไปเอารางวัล
ดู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 ให้พระภูมิเหนื่อยก่อน
ครับ เก้ามื้อ
ทัพพูนมันตัวน้อยเหลือเกิน แล้วใช้ลูกเพิ่นหลาย ไปตีไปแทนทัพภู
มามามาเดี๋ยว
ทัพภูเอาให้อ้ายแบ่งกัน ได้แล้วรางวัลที่สองน่ะ
เด
มา
พี่แหม่มได้มาและบอันกล้วยนะ
ได้ละ
มา
เจ็ดหวี
เฮาเฮามาไหว้แล้วเฮายก
แมน
ยก
แมน
ก่อนบ่
แมนเฮาอันมื้อนี้มันบ่ได้แล้วมื้อนี้มันเกินแล้ว
บ่
ต้องก่อนเที่ยง
อืม นะคะมา
มื้ออื่นเช้าเฮาเฮ็ดเลย
พรุ่งนี้เราจะย้ายศาลไปไว้ตรงที่มันโล่งๆก่อน
มื้ออื่นเช้าเฮา ธูปเก้าดอกกล้วยมาน้ำมา บอกว่าพ่อเอ้ย ลูกยกกันเด้อลูกสิผมให้เสมอเลยเฮ็ดเฮือนให้งามๆให้จะว่าจังซี่
อืม จ้ะ
เออ ให้เราอัน
ให้เต็มนี่เลยเหรอ
พุ่นแล้วขอบต้นไม้พุ่นอ่ะ
โอ้ได้อยู่
เพียงเสียเสมอเท่านี้น่ะ
สวัสดีครับผมแมงครับพูด Channel นะฮะก็
ยังไม่มีไม่เป็นไรค่อยทำไป เอ็งเอาโทรศัพท์พี่ไว้ไหนอ่ะ
ในห้อง
เดี๋ยวเรากุญแจป่ะ
ห้องมัน
อืม
เจอกันนะครับเนาะ
ขึ้นไม่ค่อยมี
มันมันไฟดับ
มีเอสอะไร hotspot ออกไม่ได้
ถ้าอยากได้ก็
ไฟดับ
ไฟ
ทำเอง
ไฟดับ
ไฟมันดับมันทำให้เสากระจายสัญญาณดับไปด้วย
นะฮะจีเพราะว่า ทำ นะฮะ
ใช่ของ AIS ใช่ไหม
ได้นะครับ
ใช่
เสารับสัญญาณมันดับ
เนี่ย แต่
อืม
ไปไฟ
ทูทูได้
เหรอ
เออ
อ่าฮะ
ทู
เพราะว่าเสาเสาทูมันอยู่ใกล้ๆนี่เองครับ
เสาทูอยู่สามแยก
ทูได้อะก็ทู on on hotspot ได้
อ่าฮะ
ก็ยังว่าเอ๊ะมันอะไร
มันมีบักจกอีกบ่ล่ะเฮา
ฮะ
หมดแล้ว
โอ้ยเพิ่นให้แค่
เมื่อซื้อมาไว้ไม่รู้ไปไหนหมด
เพิ่นให้แค่รางวัลที่สามตอนนี้แม่สาม
หายหมด
น้องตั้มนี่รางวัลที่หนึ่งแท้ๆล่ะเนี่ยน้องตั้มอ่ะ
มีเสียม
สาธุสาธุเนาะ
เออน้องอันอันตูมตามรางวัลที่สองสมภพกับอันน้องอัน
สาธุผมได้รถคันใหม่
แมงทับพูนี่รางวัลที่สามนั่นล่ะเนาะค่อยเอาไม้เฮาอะ
ถ้าผมได้รถคันใหม่ผมจะดีใจมากเลยอ่ะ
เออเนี่ยบอกปูเด้อได้รถคันใหม่น่ะ
ครับผม
มาเฮมาไหวเราเด้อ
ครับผมเอารถคันใหม่แล้วมาไหวเลย
เออ
รถคันเก่าเนี่ยเสียดูหลายพวด
เออ
ผมมีเงินซ่อมแล้ว
เออ ขอเอา
คนก็ห้างรถก็ห้าง
จะเพิ่งถมปูเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยเอาปูขึ้นก่อน
เอาเอาทยอยเอาจากข้างบนนี้มาก่อน
เออ เออ ถ้าได้อีกจากรถนั่งที่อันตื้มอีกหลายรถเนาะก็ยังพอดีเนาะ
หืม
อืมเหลืออีกหลายรถเถอะเด้อ
อืม
ลงอัน
อืม
ลงกระท่อมนั่นก็ยังไม่ได้อยู่นะ
อืม ถ้ายังบ่ได้บ่เป็นหยังเอาสารกับหมองจอดรถก่อน
แมน เฮาสิเอาสารก่อนนี่นะ
เดี๋ยวพี่มาอีก แม่นแบบพี่มาอีกพฤศจิกาเฮาอัดแบบนี้ให้ดินมันแจบหน่อยห
เราจะปรับพื้นที่นะครับให้ ตายายนะอยู่
อืม
นึงแล้วเฮาจัดเลยย่านแต่สารปู
นะฮะนะ
ใช่ไหมนะภูฝากด้วยฝากถ่ายด้วยขอหนึ่งคลิป
บ่แล้วเนี่ย
มาไหม
โอ้น้ำมาจากไหนมาเพียบเลย
มันเหือซั่นล่ะ
อันนี้คือเราเน้นให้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 สารเสร็จก่อนพี่แหม่มกลับนะคะ
ย่านเนี่ย
เราก็เอ่อข้างบนเราเราก็ยังไม่อะไรเท่าไหร่
ยังไม่กดเลยกดให้นะ
นี่นะคะตุ่มตามก็โหสู้มากเลย ได้รถคันใหม่แน่ ๆ เลยรอบนี้
อืม
สาธุ
ตามรถคันใหม่
เดี๋ยวขอพ่อปู่
อืม ได้แท้ละ เป็นกำลังใจให้
แล้วพี่เอาฟอร์จูเนอร์เหมือนกันตัวใหม่ ตัวใหม่ตัวใหม่ครับตัวใหม่ ว้ายนี่ตัวใครตัวมันเพราะพี่ก็ตอนนี้ก็พอแล้วไม่เอาแล้วหัวจะแตกแล้ว
อยากได้เมียสร้างตามบอกว่าอยากได้เมียใหม่เพิ่นว่า อยากได้เดี๋ยวนี้มันก็ได้แล้วแล้วเมียใหม่น่ะเมียดีคืออันเมียเก่าบ่ล่ะอ่า
เดี๋ยวสิยกเครื่องให้ เดี๋ยวสิยกเครื่องให้ใส่ได้ดีกว่าเก่าพุ่นล่ะ
คนคนใหม่อะสิดีกว่าคนเก่าบ่คือบำหาแท้ผู้ใหม่นี่
เดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวจัดยกเครื่องให้
โอ้ยพรุ่งนี้เราต้องไปนู่น
ไม่เป็นไรกลับมาตอนไหนก็ได้
ไม่ไหน
ไปธาตุพนม
ไปฉีดยาธาตุพนม
อ๋อ
แมงทับพลูไปน้ำบ่ มีรถนั่งได้บ่ ไปอ้อมผ้าน้ำบ่
ไปธาตุพนม
อยากไหม ถ้าอยากก็ไปไม่อยากก็บ่เป็นหยัง
ไปอัน
ไปกี่โมง
ใส่ๆหน่อยแหละ
โอ้
ฮะ
เบื่อออกกำลังกายแล้วตุ้มตามปึ๊บปึ๊
ไปซ้ายจักหน่อย
ไปจากโมงพี่พล
บปึ๊บปึ๊บ
ใส่สายเนี่ยจังหน่อยล่ะ เพราะว่าพี่ตั้ม
ตื่นยามใดก็ไปว่าซั่นซะ
เออ
ฮะ
พี่ตั้มสิไปฉีดยาก่อน
ไปเผลอ
ไปท่าพนมไปบ่
มื้อนี้นะ
มื้ออื่น
มื้ออื่น
ไปจักโมง
ก็สิไปเฮ็ดไข่ให้หนูใส่บาตรก่อนเด้อ
เออมันได้อยู่แล้วล่ะ
ก็เราไป อันภูพาอันพระธาตุ
เขาเราค่อยเฮาอยู่บ่เราไม่ได้ฉีดยา
เออไม่ได้ไม่ไปไปไม่ได้
แต่เขามีเฮาได้เขาว่าต้องได้บัตรไปได้ฟังข่าวมื้อนั้นสุ
อืม
เตี้ย
เออ เขาต้อง
นะ
ไม่ต้อง
มีบัตรที่เราฉีดยาไปยื่นให้เขา
ฉีดวัคซีน
เขาบอกให้ฉีดบ่ฉีด
เราต้องไปขอเอาที่อนามัยเนาะ
ผมฉีดสามเข็มแล้ว
หื
เธอมีไหม
มีของผมฉีดสองเข็มแล้ว
เขาต้องมีใบมาใบ
สองเข็ม
มีมี
มา
ก็ผ่าน
ใบมี
แต่ว่าไม่มีใบรับรอง
เช็คในหมอพร้อมก็ได้
ไม่มีใบก็หมอพร้อม
ในโทรศัพท์มีไหม
หมอพร้อมก็จะมีบอก
กรอกบัตรประชาชนเข้าไปเขาก็เช็ค
โทรศัพท์มีบ่
โทรศัพท์
ได้หมด
อ่าเช็ค
เออ
ไม่ได้ตั้งเอ่อคนค่า ไม่ตั้งค่าไว้ที่โทรศัพท์สิเวลาโค้ดมันอ่ะ
เออ
เดี๋ยวยายชอบ ถ้าเขาไม่ให้เข้ายายชอบก็จะไปนั่งรออยู่รถก็ได้ไม่เห็นเป็นไรเลย
เพราะว่าอัน อันเวลาเราฉีดเขาก็กรอกข้อมูลเข้าไปในอันนี้แล้วใน
ถ้าเขาให้เข้าก็เข้า แต่ถ้าเขาไม่ให้เข้าก็
หมอพร้อมมันมีโชว์หมด
ใช่
ใช่แต่จะ
เข็มหนึ่งเข็มสองเข็มสาม
โกหกไม่ได้หรอกพวกนี้น่ะ
เข็มแรกเราฉีดอะไรเขามันมันบอกหมดแหละ
อืมเฮ้ยหินเหรอ
ผีระวังก้อนทองด้วย
หินหินหินบ้องเรื่อง
เฮ้ยเดี๋ยวก็นั่นหรอก
ตูมตามอ่ะ
เองนั่นแหละ จะโดนเสียงจุกเขา
อะไร ฮะ
ในทางนี้ไม่มี เราเอาลงแต่ทางโน้น ทางนี้เต็มแล้วป้าสอ
อืม
ทางนี้น้องตามจับไว้นี่แล้วแค่ปาดลงไปตรงโน้นตัดเหลี่ยมโน่นได้เลยเนี่ย น้องตามได้แล้วมุมนี้น่ะ แล้วแต่มุมนั้นน่ะ
ทางรถไม่ได้ถมใช่ไหมถมจากตรงนี้ใช่ไหม
มุมนี้ว่าขึ้นนี่ตัดนี่เลย
นี่ตรงนี้มานี่
อ่างั้นเอาไปทางนู้นก่อน
ผลก่อนจอม
ก็
ตรงนี้เดี๋ยว
ปลวกอ่ะ
ก่อนจอมปลวกเนี่ยมานี่
ย้ายแล้วค่อยลง
พอเราไม่ถมจอมปลวกเด้จอมปลวกต้องปล่อยพ่อเพิ่น
อืม
ข้ามไว้ใช่ไหม
ไว้เด้ ห้ามเลยจอมปลวกน่ะ
เอางั้นเอามานี่ก่อนต้องเอาดินทางนู้นมาอีก
เดี๋ยวก็มาปาดให้เสมอกัน ค่อยๆนั่นเดี๋ยวมาถ้ามีถ้ามีอีกก็ค่อยเอา
เดี๋ยวรถไถลงมาเหรอ ไถแล้ว
รถไถมันไถมันลง
มาลงนี่
มันเข้าไม่ได้
ไม่ได้
ลงแล้วขึ้นไม่ได้
รถไถอะ
ฮะ
ไม่ใช่ มันไม่มีรูลงมามันไม่
รูมันเล็กอะ
ค่ะ
ตูมตามหอไปเหรอ
เหนื่อยก็พักก่อนอย่าเพิ่งใจเย็น
หน้าดำเลยทีเนี้ย
อ่า
ๆ หายใจไม่ทันอ่ะ
เดี๋ยวสิบรอบอ่ะ
ฮะ
ให้โอกาส
ไปบวชเก้าวันนี่ก็ลดไปแล้วสามกิโล
อืม
โอ้ย
นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ
ปล่อยให้ข้าวเย็นก็ไม่ได้กินเด้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พอลลี่ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
กินน้ำลายกอกๆเด้